อ่าวันนี้เนาะ ก็จะแนะนำในการซับฟากตีฟากซับฟากนี่มันมีเป็นร้อยแปดพันวิธีนะมันมีมันอยู่ที่ว่าลูกค้าจะสั่งประมาณไหน บางคนก็จะเอาข้อไผ่อย่างนี้ไว้เนี่ยนะ บางคนก็เอาแบบเลาะข้อออกแบบนี้เงี้ย มันอยู่ที่บางคนเอาเอาข้อไว้บางคนไม่เอาข้อ มันอยู่ที่ว่าพี่ๆเขาจะทำอย่างกับเลาะข้อทั่วๆไปเนี่ย เราเลาะอย่างนี้ก็ได้ถ้าเลาะอย่างนี้มันผิวบางครั้งมันจะฉีกใช่ไหมเนี่ยเลาะเลาะเลาะแบบนี้ก็ได้ครับ เนี่ยค่อยๆเลาะเลาะข้อออก เราซับแล้วมันจะเลาะยากถ้าถ้าลูกค้าบางคนที่ว่าเลาะข้อออกแล้วอย่างเงี้ยนะ เนี่ยจะเลาะอย่างนี้ก็ได้เลาะก่อนแล้วก็สับนะ เนี่ย เนี่ยมันมันมันจะฉีกอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งนะ แต่ว่า วิธีวิธีการถ้าถ้าลูกค้าเลาะข้ออย่างเงี้ยจะจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยสวย ถ้าพี่ๆเขาจะเลาะข้อให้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 หมุนเอาอย่างนี้เอานะ เนี่ยเอาเอามีดเอียงแล้วก็จับมามาด้านใดด้านหนึ่งเนี้ยถนัดซ้ายถนัดขวาก็ได้แล้วก็ให้เราหมุนไม้เอานะหมุนไม้อย่างนี้นะ เห็นไหมถ้าถ้าเราหมุนไม้ข้อ ถ้าถ้าเราอย่างนี้ผิวมันจะสวยครับเนี่ย อืม อืม นะครับเพราะว่าข้อข้อเอาเอาเอาข้อออกแค่นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะ มันข้อมันมันมันจะไม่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 ค่อยฉีกเท่าไหร่นะอยู่ที่อยู่ที่ตัวตัวเราเนาะ อ่าแล้วก็วิธีซับ อย่างนี้ถ้าเราถนัดด้านขวาเรามาอย่างนี้ก็ได้อย่างผมถนัดขวานะ ถ้าผมผมผมถนัดขวาผมก็จะ อ่าด้านด้านด้านขวาด้านซ้ายแล้วผมก็จะหมุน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 ไม้ไผ่อย่างนี้ มันมันมันจะมันจะง่ายในในในการที่ว่าเราเราเราหมุนหมุน หมุนปื๊บอย่างเงี้ยมันมันจะหมุนง่าย แล้วก็จะจะตัดคม ข้อตรงนี้ข้อนี้มันจะเรียบดีกว่าเราเอาอ่าเอาพวกกระดาษทรายอะไรมาเลาะอย่างนี้เนาะ เนี่ยครับ เนี่ยจับวางดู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 ดีอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ย จับนะถ้าถ้าถ้าเราถนัดเอาที่ถนัดนะ เอามีดไปข้างบนแล้วก็เอามือนิ้วนี้ดันอย่างเงี้ย มันจะไวกว่าที่เราเราขับ บางคนว่าเลาะเลาะข้อเอากระดาษทรายมามาเลาะเลาะมันข้อไผ่มันจะไม่ค่อยสวยนะครับ อยู่ที่เรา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 ทำข้อออกมาเนาะ แล้วก็การซับ การซับอ่ามันมีซับอยู่หลายๆอย่างนะ ใช้ขวานก็ได้แต่ว่ามีดอย่างนี้มันจะซับไม่ค่อยดีนะ เทคนิคการที่ว่าเราทำทำฝ้าก็เหมือนกัน บางคนที่บางคนเนี่ยอยู่ที่ข้อศอกสั้นข้อศอกยาว ด้ามด้ามนี่มันจะไม่ไม่ยาวนะเอาแค่ครึ่งศอกของแต่ละคนอย่างเงี้ย สังเกตดูนะครับเนี่ยแค่นี้เองไม่ได้ยาวนะ ถ้าเอายาวเนี่ยมันมันมันจะติดข้อเวลาเราเหวี่ยงไปอย่างเงี้ยมันมันจะติดข้อเรา ถ้าเราเหวี่ยงไปแค่นี้มันจะพอดีกับข้อศอกเราเราพอดีพอดีเลยมันจะไม่หนักเกินไปเนาะ ถ้าด้ามยาวมาติดข้อตรงนี้มันทำให้งานเราช้า อ่าอันนี้ก็เทคนิคของการสับก็ไม่มีอะไรหรอกครับเราก็สับให้สับตรงข้างหน้าก่อนนะเนี่ยสับตรงนี้ไปก่อนนะเนี่ย เนี่ยอันนี้เอาแบบช้าๆนะ พี่ๆบางคนยังไม่เคยสับอย่างนี้นะ อ่า ด้านหน้าด้านหลังนะพี่ๆเขาก็ต้องสับอย่างนี้ไปไปเรื่อยๆก่อนอย่างนี้ครับ ระยะห่างก็ซับประมาณสักหนึ่งเซนนะครับเซนแต่ไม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 ่เกินเซนนะ ติดข้อเสร็จแล้วแล้วก็มาซับตรงนี้ต่อ เนี่ย เสร็จแล้วก็มามาตามข้อเรื่อยๆนะครับ ไม้อันนี้มันมาอยู่หลายอยู่หลายวันแล้วเนาะ ถ้าถ้าจะให้ดีไม้ เราควรตัดมาวันนี้เราซับวันนี้เลยมันก็จะซับง่ายครับผม เราทำเสร็จนี้แบบนี้เรียบร้อยแล้วให้เรามามา ฉีกครึ่งเนาะให้เราตีตีตีกลมๆอย่างนี้ ตีไว้เยอะๆเลยก็ได้เนาะเหมือนกับว่าเนี่ยที่ตีเราตีไว้เยอะคือตีประมาณประมาณนี้นะครับ นะครับ เนี่ยวันนี้ฝนตกเนาะเราก็จะตีเป็นท่อนอย่างนี้มา เราตีกองอันนี้กองที่เป็นเป็นหลักพันนะ เราตีกองกองกองไว้อย่างนี้นะเสร็จแล้วเราถ้าเราจะล้อข้ออย่างเงี้ยให้ให้เรา ล้อข้อเป็นใช้วิธีนี้นะครับมันมีอยู่หลายๆอย่างเนาะ อ่าที่ที่มาคนเราจะล้อข้อเราหาตรงจุดไหนก็ได้นะให้เราเราให้เรา อ่าหาจุดแล้วก็ล้อก็เลาะมา เนี่ยให้เราออกมาเรื่อยๆอย่างนี้นะ เราก็จะได้ชิ้นงานมาอย่างนี้ชิ้นงานมาอย่างนี้ถามว่าละเอียดหรือยังก็ยังยังยังไม่สวยงามนะ ให้พี่ๆเขาซับข้ออีกแต่งอันนี้เขาเรียกว่าซับแต่ง ถ้าอย่างเงี้ยเวลาเราเอาไปเอาไปปูพื้นเนี่ยมันก็ยังไม่ยังไม่ละเอียดนะ เราเราเราหาไม้ยาวเราก็ เขาเรียกว่าแต่งด้านด้านด้านในอีกอยู่ที่เกรดงานนะครับผม เนี่ยให้เราแต่งอย่างนี้ สับสับข้างหลังอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ย นี่ ทำช้าๆไม่เราไม่ต้องรีบครับทำไปเรื่อยๆครับ อันนี้เราจะซับงานแบบละเอียดทำเป็นพวกผนังทำเพดานอย่างเงี้ยครับ เราจะต้องคอยซับให้มันละเอียดอยู่อยู่นิดหนึ่งแล้วก็ค่อยไล่ไปเรื่อยๆทีนี้มันมันก็จะเวลาเราปูพื้นมันจะแนบถ้าเราปูเส้นใหญ่ๆใหญ่ๆประมาณนี้นะ งานมันจะออกมาเวลาเราซับยากเราซับเอาไปปูพื้นน่ะ มันจะไม่ค่อยเรียบครับผม นี่เขาที่ว่าซับฟากแบบละเอียดหน่อยอย่างเงี้ยนะ อ่าค่อยๆเอามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ ถ้าพี่ๆคนไหนที่ว่าซื้อฟากไปเราต้องการความละเอียดบางครั้งมันหยาบเราต้องการละเอียดก็ให้เราซับซับอีกทีหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะ จะใช้เป็นมีดอิโต้ก็ได้ครับ เนี่ยถ้าทำเป็นสันเส้นใหญ่อย่างนี้นะประมาณนิ้วกว่าเนี่ยเวลาเอาไปปูพื้นเนี่ยมันจะไม่เรียบว่าล่ะเราก็ต้องคอยซับแต่งนี้ สังเกตดูเราเราจะเอาไม้วางโค้งๆข้างหลังเนี่ยมันจะซับงานทำงานง่ายนะ เราอย่าเอาไม้ที่ว่าท่อนเล็กๆมามันจะ ซับงานมันจะก็จะซับซับยากเนาะ ซับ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 โอ้ โชะโชะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาเป็นการเลาะข้อ การเลาะข้อนี้เราจะใช้ขวานก็ได้ ใช้มีดอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าวิธีถ้าเราทำเป็นอาชีพเราจะใช้ ใช้ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้เสียม เสียมนี้ก็เราตีจากเหล็กแหนบนะทำเป็นบ้องยาวๆมาเวลาเราจะ เซาะร่องอย่างเงี้ยมันมันจะมันจะทำง่ายเนาะแต่ว่าเอาเอาเอาทีละอย่างก่อนเหมือนที่เขาทำแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย แบบที่ว่าจะไม่มี ไม่ไม่ไม่มีเสียมอะเนาะ ให้พี่เขาเลาะข้ออย่างนี้นะ จับแล้วก็เอาวางอย่างนี้เดี๋ยวเราลูกเอาไปก่อน นี่นะจับแล้วก็สังเกตดูเราเห็นไหมนะ ฟันนี้ก็ได้นะ เนี่ยเราเราค่อยๆเราระวังมือนิดหนึ่งแล้วก็เอามา ยกขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็วาง เนี่ยเราฟันลงไปเลยชึบ เนี่ยหรือว่า จะใช้ขวานอย่างนี้ก็ได้นะขวานก็ก็ก็เหมือนกัน เนี่ย เนี่ย อันนี้อีก ขวานก็ได้แต่ว่าถ้าจะให้ดีให้งานออกมาสวยเราก็ต้องผมก็จะใช้ตัวนี้ ตัวนี้มันจะเลาะปริมาณแบบทำเยอะๆทำเลาะทีละเป็นพันๆแผ่นนะ ผมก็จะทำอย่างนี้นะ อันนี้เราจะไม่เหนื่อยครับ เราใช้ตัวช่วยอย่างเงี้ยนะเวลายาว แต่ว่าเราเราใช้น้อยๆอย่างเงี้ย อ่าพี่ๆเขาก็ เอา เอาเอาเสียมมาแล้วเขาก็ทำ ถ้าเราซับแบบแบบละเอียดเนี่ยเวลาเราเราปูเสร็จแล้วเนี่ยงานมันก็จะเอาเอาเอาออกมาดี เพราะเวลาเราวางพื้นเนี่ยมันก็จะเสมอ เนาะเสมอแล้วเราก็เรียบแบนอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราซับแบบหนาๆหน่อยเนี่ยมันมันจะโก่งไปโก่งมาเวลาเราเหยียบทำผนังอะไรมันจะไม่ค่อยสวยครับหรือว่า ถ้าเราจะเอาไปใช้งานก็ใช้เผาไฟก็ได้ใช้แก๊สเป่าก็ได้เพื่อเก็บขนพวกนี้ เขาเรียกว่าขนว่าเสี้ยนอย่างเงี้ยเนาะแต่สำหรับที่นี่ก็จะทำซับเสร็จแล้ว กระบวนการก็จะเอามาแช่น้ำยา เนี่ยนะ อ่าถ้าเราสมมติว่าเราแช่อย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวจะให้พี่ๆเขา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 ดูงานนะครับ อ่าเดี๋ยวนะแวบหนึ่งครับผมขออนุญาตนะครับ นี่ เราก็จะซับเสร็จแล้วก็ เอาแช่พี่ๆเห็นบ่อแช่ข้างบนไหมนะ ข้างบนก็เป็นสต็อกเก็บฟากไม้ไม้ฟากของเราเนาะ เนี่ยครับเก็บทีละเยอะๆอย่างเงี้ยนะ เกี่ยวกับกับงานฟากช่วงนี้ฝนมันตกครับ ยังเอ่อก็ซับเก็บไว้เรื่อยๆครับผม โอเคเนาะพี่ๆคนไหนที่ว่าอยากจะได้ฟากก็ติดต่อมาได้นะเบอร์โทรผมก็ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปดนะ หรือพี่เขามีปริมาณน้อยๆก็ซับเองที่บ้านก็ได้ตัดไม้ไผ่มาเลยอย่างเงี้ย ตัดไม้ไผ่มาก็จัดการเองเลย ฟากเออส่วนนี้จะเป็นพวกทั้งซางนวลซางหม่นไผ่ตรงซับได้หมดนะครับผม